ภูเก็ตกันมั่งนะเทศบาลนครภูเก็ตค่ะเขาเตรียมพร้อมกันและเรื่องราวของเครื่องสูบน้ำและก็สถานีสูบน้ำนะคะและก็จุดบริการสอบทรายเพื่อที่จะรับมือสถานการณ์ฝนตกหนักในช่วงของต่อเช้าจนถึง
ภูเก็ตกันบ้าง อืม
11 ธันวาคมนี้ค่ะ เทศบาลนครภูเก็ตค่ะเตรียมพร้อมรับมือฝนตกหนักหลังจากที่กองอำนวยการแห่งชาติเนี่ยเขาแจ้งเตือนออกมาเลยนะว่าเป็นพื้นที่เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากในช่วงของวันที่ 8 ถึง 11 ธันวาคม 2565 ค่ะโดยทางเทศบาลนครภูเก็ตได้มีการเตรียมการรับมือไม่ไหวเรื่องราวของการเอาทรายใส่ซอบน่าจะเตรียมสำหรับบริการประชาชนติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำในคลองบางใหญ่พร้อมกับการติดตั้งเครื่องสูบน้ำและก็สถานีสูบน้ำขุดลอกคูคลองท่อระบายน้ำพลองน้ำในคลองให้เลื่อนน้อยที่สุดค่ะและก็ปักเสาป้องกันเขื่อนชำรุดเตรียมบุคลากรด้านปภและก็ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยทราบกันทั่วหน้ารวมไปถึงการจัดเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ติดตามตรวจสอบปริมาณน้ำขังพร้อมเฝ้าระวังประจำโรงสูบน้ำเพื่อติดตามสถานการณ์และก็เก็บคลองเก็บหญ้าในคลองนะพื้นที่ของตำบลตลาดใหญ่และก็ตำบลตลาดเหนืออย่างต่อเนื่องทั้งนี้ค่ะข้อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยระมัดระวังกันสักนิดภูเก็ตนี่น้ำบึ้งแห้งไปนะช่วงที่ผ่านมานะคะจากสภาวะฝนตกและก็ฝนที่ตกสะสมเนี่ยต้องเตือนกันลาวว่าอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมขังได้โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่อยู่พื้นที่ใกล้คูคลองพื้นที่ที่เคยมีน้ำท่วมขังบ่อยๆข้อให้ระมัดระวังเป็นการพิเศษค่ะหากว่าได้รับความเดือดร้อนแจ้งกันได้ค่ะที่สายด่วนเทศบาลนครภูเก็ตจดกันไว้พี่น้อง
อืม ครับ ขึ้นอยู่หน้าจอ
1132ค่ะแล้วก็รวมไปถึงงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของเทศบาลนครภูเก็ตค่ะโทรกันได้ที่076
อืม
211 111ค่ะ15 ตัวนะ076
อืม
211 111หรือว่าสายด่วน199ค่ะพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวภูเก็ตค่ะ
อ่ะเบอร์ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับเมื่อได้แต่เดียว
ค่ะ
เอาละครับ